มาเทสเครื่องโมนะครับ อันนี้โม โมเครื่องตลาดสิบหกปุ่ม ยกแปลงเก่าลงนะครับ เอาเปลี่ยนใส่เป็นแปลงหม้อแปลงสองแอมป์ของผมเลยนะครับ จัดวงจรสไตล์ผมเลย อันนี้เป็นขับแยกนะครับ สไตล์ ทำแบบขับแยกสองฝั่ง ใช้ ที อาร์ สามขาขับจานบิน ฝั่งละแปดตัวนะครับ สองฝั่งสิบหกตัว ตามนี้นะครับ หม้อแปลงสองแอมป์ ของเดิมหม้อแปลงใหญ่นะครับ แต่ ใช้งานแล้วมัน ไม่ค่อยดีครับ มาลองที่แบตสิบสองโวลต์สิบสองแอมป์นะครับ มาเทสไฟต่ำนะครับ ไฟต่ำได้เจ็ดสิบหกโวลต์ มาดูไฟสูงนะครับ ไฟสูงได้แปดสิบสองโวลต์ ประมาณนี้นะครับ มาดูความถี่ ความถี่สองร้อย สิบห้าเฮิรตซ์นะครับ อยู่ประมาณนี้ สองร้อยต้นๆนะครับ อันนี้ทำสไตล์ขับแยกนะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ สนใจส่งมาโมก็ ทักมาได้นะครับ ขอบคุณครับ